สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสวนลำไยนะครับ วันนี้อยู่กับผมถาวร ก็ พามา เยี่ยมชมลำไยนะครับ เมื่อเช้า โอ้โหฝนตกหนักมาก มีลำไยโค่นหรือเปล่า ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพิ่งหยุด ตกเมื่อ ตอน เก้าโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็สิบโมงเนาะ จริงๆตกหนัก มาแล้วประมาณ สามสี่ วันแล้วนะครับ ก็เลยเข้ามาดู วันนี้น่าจะวันที่สิบหกนะ วันที่สิบหก ตุลาคม ก็ ลำไย อายุทำสารผมก็ประมาณ ห้าเดือนครึ่งเนาะห้าเดือนสิบหกวัน เดี๋ยวพามาดู สีผิวนะหลัง ฝนหยุดตก แล้วก็ขนาดของลูกลำไยนะครับ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว แถวนี้มันมัน เป็น เป็นโซนที่ผมปลูก ผสมผสานนะมีต้นกล้วยต้นมะม่วง ต้นลำไย แล้วก็ ต้นไม้ป่านะต้นยางนาเนี่ย ดูใบมันโหเบลเลอร์เลย ปีนี้ฝนดีมาก ก็ ลำไยก็ <coughs> ได้น้ำฝน เยอะพอสมควรนะครับปีนี้เยอะมากเลย ดูนะ โอ้โห ต้นนี้ เดี๋ยวนะ ดูลูกเขานะ โอ้โห ห้าเดือนครึ่งนะครับ ผมว่าประมาณเหรียญสิบนะ เนี่ยเหรียญสิบได้แล้วนะครับเนี่ย เห็นชัดไหม กล้อง คือบางต้นมันก็ลูกแบบ คือมันขึ้นไซส์จัมโบ้แล้วนะครับ อันนี้ฝนหยุดตกได้สักสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ดูนี่ กล้องมันไม่ยอมโฟกัสเลยนะครับ มีเพี้ยด้วยนะเนี่ย เพี้ยหรืออะไร น่าจะเป็นเพี้ยนะ ไม่ใช่ เป็นคราบแป้งของกล้วยนะ ดูนี่ โอ้โห ลูกเบลเลอร์เลย ห้าเดือนกับอีกสิบหกวันนะครับ ดูนี่ โอ้โห อยากดูเนื้อในเขาจัง นี่นะครับ เดี๋ยวลองแกะดู อืม กัดเลย นี่เนื้อ นวลเนื้อยัง ยังไปได้อีกนะครับ คือเขายังดูบางๆอยู่ กว่าจะถึงหกเดือนเนื้อเขาน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าลูก โครงสร้างลูกเขาใหญ่แล้ว ต้นนี้ก็ ขนาดน่าจะประมาณ เหรียญสิบแล้วนะครับ ดูนี่ ต้นนี้ติดไม่ค่อยดี หลอมๆแหลมๆ โซนนี้ โอ้โห ต้นนี้ก็ลูกใหญ่นะครับ น่าจะพอๆกับต้นเมื่อกี้เนี่ย ดูดิ นี่เทียบกับลูก ลูกไอ้ที่ มันไม่โตนะครับ มันจะมีติดอยู่บ้างเนี้ย ลูกที่ มันไม่โตเนี่ย มันแกน จะสีแดงๆเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวเทียบให้ดูนะ ลูกใหญ่ เดี๋ยวไปดู ต้นที่มันอยู่ติดกับต้นพยุงนะครับ นี่ต้นพยุง นี่ดูลูก ก็ ไซส์รองลงมาหน่อยนึง น่าจะประมาณเหรียญสองบาทนะครับ แต่ผิวสวยนะครับ นี่อยู่ใต้ต้นพยุงนะครับผม โอ้นี่นี่นี่ โอ้โห สวยงามมาก นี่ติดกับต้นพยุงนะครับ คือเป็นโซนที่ผมปลูก เอ่อ ผสมผสานไว้นะครับ ปลูกแซมไว้ ต้นพยุงก็สวยนะฮะ อายุสามปี ปลูก ที่หลังลำไยหนึ่งปีนะครับ ลำไยอายุสี่ปีเนี่ย นี่ต้นนี้ อือหือ อลังการ แล้วไหนไม้ค้ำ โอ้โห ไม้ค้ำเท่าไม้ตะเกียบเลยครับ แต่ดูลูกลำไย ต้นเล็กแต่ลูกไม่เล็กนะฮะ ตรงโซนโซนนี้เป็นดินไม่ดีนะครับ เป็นดิน แฉะน้ำเนี่ยครับดูน้ำ ปลูก ลำไยไม่ค่อยขึ้น แฉะน้ำมาก โอ้โหดูต้นนี้ต้นใหญ่มาหน่อย โอ้ ห้อย จะติดพื้นแล้วครับ โอเคพาทุกท่านเข้ามาชม ความสวยงามนะครับของ ลำไยหลังฝนตกหนักนะครับ ลำไยอายุทำสารตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ตอนนี้ก็สิบหก สิบหกตุลาคม นะห้าเดือนครึ่ง โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ